สวัสดีครับ ช่องพ่อแก่บันดาลพร วันนี้จะพาทุกท่านไปมูแบบจัดเต็ม ขอพรกับปู่พญายมราช ณ วัดชัยสิทธาวาสหรือวัดชัยประสิทธิ์ครับ มาถึงแล้วตรงไปที่จุดบูชาก่อนเลยครับ ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับ อ๋อ รวมไปถึงน้องตูบ เจ้าถิ่นสุดน่ารักตัวนี้ด้วย ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ที่นี่เน้นทำบุญด้วยใจจริง ๆ ได้ชุดบูชาแล้ว เคล็ดลับสำคัญคือ ต้องมาไหว้องค์ดั้งเดิมที่อยู่ด้านนอกก่อนนะครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวท่าน ก่อนที่จะเข้าไปชมความวิจิตรขององค์ใหม่ด้านในวิมาน บอกเลยว่า ด้านในสวยงามและขลังมาก กดติดตามไว้เลยครับ ตอนหน้าผมจะพาเข้าไปดูข้างใน พร้อมเผยเคล็ดลับการขอพรให้สมหวังทันใจ
ปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติ